พี่พี่พี่เงินในบัญชีหายไปไหนหมดอะมันไม่เหลือสักบาทเลยเนี่ย
ก็ฉันเอามาลงทุนอยู่นี่ไง
ลงทุนอะไรของพี่วะรู้ไหมว่าลูกอะต้องผ่าตัดด่วนเราต้องใช้เงินนะ
อะไรก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเล่นได้เดี๋ยวเอาไปคืนให้จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยอย่ามายุ่ง
ดึงสติ
อะไรวะ แดกจริงแดกจังคาสิโนออนไลน์ บาคาร่าสล็อต ป๊อกเด้ง
เมื่อวานนะกูเล่นพนันคาสิโนออนไลน์นะ บวกไปสิบไม้ได้มาเก้าไม้ไม่ถึงชั่วโมงเลยกูได้กำไรมาเกือบสามหมื่นเนี่ย พรุ่งนี้กูว่าจะไปถอย iPad Pro สองพันยี่สิบสักเครื่องอ่ะ
โอ้ สามหมื่นเลยเหรอ เย้เบาๆห้าพันโอ้ยมันมันได้ง่ายอย่างนี้วะเนี่ยถึงว่าเขาได้ iPad กันเพราะงี้นี่เอง ตานี้จัดไปเบาๆอีก หกพัน แดงเลยแดงแดงแดงมาแน่นอนแดงมาอืมหกพัน แดงแดงแดง มาแล้วโอ้ย
พี่
จัดไปเบาๆหกพัน
วันอาทิตย์นี้เราไปไหนดีอะ ไม่ไปแล้วนะห้างอะไปทุกอาทิตย์เบื่อแล้ว
ก็ไม่ต้องไปสิไปทำไมล่ะเนาะ
ได้ไงอะพี่มันเป็นวันครอบครัวตามที่เราตกลงกันไว้นะ
โอ้ยครอบครัวครอบครัวอะไรแล้วยุ่งอยู่เห็นไหมเนี่ยน้ำเงินตอนนี้น้ำเงินจัดไปอีก หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเลยตอนนี้ เฮ้ยโอ้ยครอบครัวไว้ที่หลังตอนนี้บาคาร่าคือครอบครัวผมครับ <laughs> โอ้ยรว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 ย นี่มันเสี่ยเป็ดชัดๆเลย ของรุ่นใหม่ล่าสุด หมดไปเป็นแสน แต่ยังว่าเศษตังค์เสี่ยเป็ด <laughs> พูดแล้วก็คันมือ วันนี้เดี๋ยวขอสักยี่สิบไม้ เอานิ้วจิ้มเล่นๆได้สักห้าหมื่นก็พอนะ <laughs> จัดไป มา นั่นไง หนึ่งพันสบายใจ เอาเบาๆก่อนเบาๆ <laughs> อ่าตานี้ บวกไปเลยห้าพัน อืม อะไรวะเนี่ยเสียทั้งวันเลย ลองเปลี่ยนห้องดีกว่า มา ใส่เลยสองหมื่น เฮ้ย เสียอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ย สูตรไม่เข้าอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ตาเนี้ยทุ่มเลยห้าหมื่นมา ตาเนี้ยได้คืนแน่ อะไรวะเนี่ยเสียอีกแล้วโอ้ย
พี่พี่ ลูกไม่สบายตัวร้อนมากเลยอ่ะพาลูกไปหาหมอกันเร็ว
เฮ้ยเสียอีกแล้ว เฮ้ยมาไหมเนี่ยฮะไปเองดิอย่ามายุ่งยุ่งอยู่เห็นไหม
พี่ยุ่งอะไรอ่ะวันๆก็นั่งแต่กดมือถือเนี่ย
เฮ้ยเสียอีกแล้วไปไหนก็ไปเลยไปอย่ามายุ่งดวงซวยซวยซวยเฮ้ย
นี่เอ้ย
เสียอีกแล้วมันอะไรวะเนี่ย ดวงไม่ดีขนาดนี้วะ โอ้ยทำไมมันไม่ได้เหมือนตอนแรกๆวะ
พี่พี่พี่เงินในบัญชีหายไปไหนหมดอ่ะมันไม่เหลือสักบาทเลยเนี่ย
ก็ฉันเอามาลงทุนอยู่นี่ไง
ลงทุนอะไรของพี่วะรู้ไหมว่าลูกอ่ะต้องผ่าตัดด่วนเราต้องใช้เงินนะ
อะไรก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเล่นได้เดี๋ยวเอาไปคืนให้จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยอย่ามายุ่ง
ลงทุนธุรกิจอะไรของพี่เนี่ยวันๆก็เห็นจะนั่งกดโทรศัพท์ไหนดูดิ นี่พี่เอาเงินของเราไปเล่นการพนันเหรอทำไมพี่เลวอย่างนี้วะ
อย่ามายุ่งนะถ้าฉันรวยแล้วฉันเล่นได้เนี่ยอย่ามาง้อกันแล้วกันจะไปไหนก็ไปเลยไป
ถ้าพี่ไม่เลิกเล่นนะเราหย่ากัน
เดี๋ยว
สำนึกแล้วใช่ไหม
มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไหม
อีอีแล้ว
โอ้ยืมก็ไม่ได้ไปไหนก็ไปเลยไป โอ้ย ที่ชาร์จไปไหนวะเนี่ยแบตจะหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยเสียอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้ย ฮัลโหลฮัลโหล เอ็ม เค หรือเปล่า เอ็ม เค นี่เป็ดนะ พอดีว่าเป็ดอยากจะรบกวน เอ็ม เค หน่อยอะ เป็ดขอยืมเงิน เอ็ม เค หน่อยได้ไหม ช่วยเป็ดหน่อยนะ เป็ดยืมนิดเดียวเองอะ เอ็ม เค อะไรอะ เอ็ม เค นี่ถ้าเมื่อก่อนเป็ดไม่ได้ช่วย เอ็ม เค ไว้เนี่ย เอ็ม เค ก็จะไม่มีกินแบบนี้นะ ฮะ ได้ยินไหมเนี่ย เอ็ม เค ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยเพื่อนเลวเว้ย เพื่อนเลว โยก หยก พี่ขอโทษหยกพี่ขอโทษ พี่หยกให้โอกาสพี่นะ หยกนะ
แต่พี่ต้องสัญญาก่อนนะว่าพี่จะไม่กลับไปเล่นมันอีก
ไม่แล้วพี่พี่ไม่เล่นพี่ไม่ยุ่งแล้ว
ถ้าพี่กลับไปเล่นมันอีก นอกจากพี่จะไม่เหลือเงินทองแล้ว พี่ก็จะไม่เหลือฉันกับลูก
ไม่แล้วจ้ะพี่จะไม่ยุ่งพี่สัญญานะว่าพี่จะตั้งใจทำงานแล้วก็ดูแลครอบครัวของเราให้อย่างดีนะนะ หยกหยกให้ ให้อากาศพี่นะ
โอกาส
พี่ล้อเล่นจ้า
จ้ะฉันให้โอกาสพี่
จริงนะนะโอ้ยหยก
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องดูมันดีเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ